สวัสดีครับมาพบการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ครับอันดับแรกเราก็มาดูปัจจัยที่ส่งผลต่อสภาพอากาศในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของลมตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงลมใต้นะครับพัดปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับในวันนี้ และก็สำหรับในเรื่องของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับในวันนี้ก็มีกำลังอ่อนนะครับ ก็ถือว่าโดยรวมแล้วโอกาสของการเกิดฝนนะครับในวันนี้ก็ยังคงมีไม่มากนะครับ ครับสำหรับในส่วนของสภาพท้องฟ้านะครับในช่วงเช้านี้นะครับก็จะมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับกระจายอยู่นะครับก็จะมีที่มากหน่อยก็แถวตอนบนของจังหวัดนครราชสีมานะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือจังหวัดยโสธรอำนาจเจริญนะครับแล้วก็ตอนล่างของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับฝนฟ้าคะนองนะครับอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ลมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จังหวัดที่โอกาสเกิดฝนมากกว่าบริเวณอื่นๆนะครับก็จะมีจังหวัดมุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับแล้วก็นครราชสีมา สำหรับตัวเลขอุณหภูมินะครับอุณหภูมิสูงสุดในช่วง บ่ายวันนี้นะครับ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ครับก็สำหรับในวันนี้นะครับก็ โอกาสเกิดฝนนั้นก็ลดลงนะครับจากช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ก็ ในส่วนของ บริเวณที่ เราประสบกับฝนฟ้าคะนองนะครับก็ยังคงมี ความอันตรายจากฝนฟ้าคะนองได้อยู่นะครับเช่นในเรื่องของ ฟ้าผ่านะครับแล้วก็ลมกระโชกแรงนะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังอันตรายเอาไว้ด้วยนะครับ ครับสำหรับในช่วงเช้านี้ก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้นะครับติดตามต่อสำหรับข่าวเจ็ดวันในช่วงบ่ายนะครับสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน